สวัสดีครับ มิตรรัก นักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากวันนี้นิรันดร์ทอล์กจะมาคุยเรื่องของ วิธีการเรียนรู้นะพระเครื่องวัตถุมงคล เออ วันนี้วันพระใหญ่เนาะ คงไม่ได้ไป เนาะไม่ได้ไปเวียนเทียนอะไรเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่น่าเป็นห่วงในเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับ เออขอบคุณน้องอาทิตย์นะวันนี้ได้จัดส่งหนังสือมาให้แล้วนี่หนังสือเกี่ยวกับรวมพิมพ์พระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ เล่มนี้ ที่ทางกลุ่ม รวมใจนะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมเนี่ยได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาเรียนรู้ว่า พระหลวงปู่ทิมเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะ หนึ่งห้า หรือหนึ่งเจ็ดนะครับแต่ด้วยความที่ว่า พิมพ์ต่างๆเนี่ยทาง รวมใจนะทีมทีมงานรวมใจเนี่ยเขาได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมาจัดทำเป็นรูปเล่มเพื่อให้เราได้เปรียบเทียบศึกษานะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องความเป็นมาของ พระนะไม่เกี่ยวกับว่าต้องเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ A B C D E F G H I J K อะไรเขาก็จะมาบอกว่าเออมันมีแบบไหนยังไงบ้างที่เป็นของหลวงปู่ทิมซึ่ง ก็จะเป็นไกด์ไลน์นะให้เพื่อนๆได้ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เก็บสะสมนะครับเอาไว้บูชา พระแท้ ไม่จำเป็นต้องขายหรือว่าต้องมีราคาแพงเสมอไป หลายๆคนถามผมเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่อง มีราคาไหมราคาเท่าไหร่ยังไงผมก็ต้องเรียนให้ทราบถึงว่า พระเครื่องเนี่ย มูลค่าของพระแต่ละองค์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสองคนก็คือ คนที่อยากได้และคนที่อยากจะขาย คนอยากขายก็อยากจะขายแพงนะส่วนคนที่ เขาเขาอยากจะซื้อเขาก็อยากจะซื้อถูกมันก็มันก็เป็นของธรรมดาแต่ทีนี้ก็คือว่า เรามีความเข้าใจ ในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้หาข้อมูลในในในการที่จะหาพระที่ว่าแท้ทันมีพุทธคุณนั้น มากน้อยแค่ไหน เอ่อเมื่อวานวันที่เท่าไหร่สิบห้าวันนี้สิบหกใช่ไหม เมื่อวันที่สิบสี่เนี่ยมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องที่เกิดอุบัติเหตุนะรถกระบะ ประสานงากับรถบรรทุกใช่ไหม แล้วมีผู้โดยสารที่อยู่ในรถกระบะน่ะสามคน รอดชีวิตบุดหวิดในขณะที่รถกระบะเนี่ยพังยับเยินเป็นซากเลย แล้วก็ ข้อมูลที่ที่เขาเผยแพร่เขาบอกว่าปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดเออ ซึ่งคนที่ถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นใหม่ๆนะ ก็ นำมาซึ่งซึ่งซึ่งข้อข้อคิดที่ว่า เอ๊ะ พระดีมีพุทธคุณเนี่ย อาจจะไม่ใช่พระเก่า แต่เป็นพระที่มีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยดังนั้น ก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้ นะได้รับเรื่องได้รับข่าวสารเนี่ย ก็ต้องฉุกคิดว่าเออ เราจะไปหาพระรุ่นนี้จากที่ไหนยังไงมาบ้างใช่ไหมครับนี่นี่ก็คือหนึ่งอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้กลไกทางการตลาดมัน มันมีการเคลื่อนไหว ทำให้ราคาพระเครื่องเนี่ย อ่ามัน มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น นะครับแต่ทีนี้ว่า ประเด็นที่เราจะคุยก็คือว่าการเรียนรู้พระ เพราะเพราะการเรียนรู้พระเนี่ย ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยว่างเพราะว่ามี เพื่อนสมาชิกนะครับก็ แวะเวียนเข้ามาขอความ อะไรนะ เขาเรียกว่า มาให้ช่วยแนะนำวิธีการ ศึกษาการเรียนรู้ ซึ่ง ก็ เนาะ คือผมก็อยากจะ แนะนำนะให้ให้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ คือ พระเครื่องที่อยู่ในอันดับหนึ่งในดวงใจของทุกคนเลยก็คือพระสมเด็จนะแต่ทีนี้เราเนี่ยอยากได้อยากมีสมเด็จวัดระฆัง แต่เราไม่เคยเห็น ใช่ไหมครับเปรียบเสมือนกับอะไรเปรียบเสมือนกับว่า เราเคยรู้เรื่องของยีราฟรู้เรื่องของสิงโตรู้เรื่องของเสือ แต่เราเห็นเฉพาะภาพถ่ายเราไม่ได้เคยเห็นของจริงๆว่าเป็นอย่างไร เราก็เคยติดตามเฝ้าติดตามเฝ้าตาค้นหรือว่าสืบเสาะเพื่อจะหาพระแท้ ซึ่ง ไอ้พระแท้ที่ที่เรากำลังตามหาเนี่ยมันเหมือนกับว่าตามหาผี คือเราไม่รู้ว่าต้นตอตัวจริงเนี่ยที่เราจะเอาเป็นแบบอย่างในการเรียนรู้ศึกษามันเป็นอย่างไร ดังนั้นเมื่อสองวันก่อนใช่ไหมผมก็เลยนำ นำชุดชุดพระที่ผม คัดแยกเก็บสะสมไว้เพื่อที่จะเป็น เป็นชุดที่นำไปเผยแพร่ให้เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งได้ได้ชมแล้วก็พิจารณาเพราะว่าท่านก็ สนใจที่จะเก็บสะสมพระเครื่องนะโดยที่ว่าไม่มีพื้นฐานอะไรเพียงแต่รู้ว่าพิมพ์นี้พิมพ์นี้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไรคือทุกคนเห็นพิมพ์โอ้นี่เส้นได้นี่พิมพ์เจดีย์นี่พิมพ์ประธานอะไรเนี่ย แต่ทุกคนไม่รู้ว่า อะไรคือพระสมเด็จของวัดระฆัง อ่าผมก็ได้นำ พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินของหลวงปู่นาคนะซึ่ง เป็นตัวแม่เป็นตัวแม่หมายถึงอะไรเป็นตัวที่เราสามารถที่จะใช้ในการ เป็นสารตั้งต้น เพื่อจะเรียนรู้เนื้อหาของพระตระกูลวัดระฆัง อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าพระเครื่องเนี่ย ในแต่ละสำนักเขาจะมีสูตรการสร้างที่แตกต่างกันเหมือนกับเวลาคุณไปกินกาแฟ คุณไปกินที่ สตาร์บัค รสชาติกาแฟของ Starbucks กับของที่อื่นก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะแต่ละที่มีสูตรที่แตกต่างหรือแม้กระทั่ง คุณจะไปซื้อขนมเค้ก ขนมปังแต่แต่ละสูตรเขาจะไม่เหมือนกัน ก็เช่นเดียวกันกับการสร้างพระ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีสูตรการสร้าง คล้ายกับพระของวัดพลับ ใช่ไหมครับอันนี้ทุกคนเรียนรู้ทุกคนที่ศึกษาเนี่ยจะรู้ว่าที่มามาอย่างนี้เนื่องจากว่าสมเด็จ สังฆราชสุขไก่เถื่อนเป็นอาจารย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีและท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาในการสร้างผมลบผง นะครับวิชากรรมฐานและรวมไปถึงการสร้างวัตถุมงคล อ่าเนี่ยนี่ทุกคนมีความเข้าใจเหมือนกันดังนั้น สูตรของวัดพลับ นะครับกับสูตรของวัดระฆังจึงเหมือนกัน และทีนี้ก็คือว่าหลังจากที่สมเด็จพระจารย์โตท่านมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า หลังจากนั้นเจ้าอาวาสองค์ถัดไปของวัดระฆัง ชื่ออะไรเพื่อนๆลองไปสืบค้นนะฮะนี่คือการเริ่มต้นที่จะเรียนรู้สืบค้นหาประวัติ หลังจากที่ สมเด็จโตมรณภาพ มีเจ้าอาวาสสมเด็จพระพุทธบาทปีรันใช่ไหมครับนะครอง ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังกี่ปีมีอะไรออกมาใช่ไหมครับสร้างวัตถุมงคลอะไรออกมานะท่านก็จะได้รู้และหลังจากที่สมเด็จพระพุทธบาทปีลันมรณภาพสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ครองตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังนะครับต่อจากสมเด็จ พระจารย์โตใช่ไหมครับและจนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สมเด็จ พุทธโฆษาจารย์มรณภาพ ก็จะเป็นวาระที่หลวงปู่นาคนะครับ ท่าน ขึ้นตำขึ้นครองตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังก็เริ่มตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับแล้วทีนี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณก็คือว่า ในการสร้างวัตถุมงคลของวัดระฆังเนี่ยสายวัดระฆังเขาสายตรงนี่เขามามีมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าจะมีแยกออกไปเป็นวัดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพื่อนๆอยากจะรู้เพื่อนๆก็ต้องศึกษานะครับเพราะว่าถ้าคุณยิ่งศึกษาคุณก็จะได้ความรู้ที่ต่อยอดงอกเงยไม่ใช่ว่าเอาพระมาถามอย่างนี้แท้ไหมแท้ไหมคือ ถ้าผมบอกว่าแท้หรือผมบอกว่าไม่แท้คนที่จะเสียใจก็คือเพื่อนๆคนที่จะดีใจก็คือเพื่อนๆแต่ความดีใจความเสียใจเนี่ยไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีความรู้และความเข้าใจในการเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปสู่หลักเกณฑ์หลักการที่พูดถึงคำว่าดูออก บอกได้อธิบายเป็น ทำอย่างไรล่ะเพื่อนๆถึงสามารถจะดูออกบอกได้อธิบายเป็นเพราะกระบวนการเรียนรู้พระเครื่องในประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มมาจากกระบวนการที่บิดเบี้ยว ไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริงอยู่บนพื้นฐานของคำบอกเล่าความเชื่อการครอบ ครอบหัวครอบครูไม่ให้ถาม อยากจะรู้อะไรก็ถามไม่ได้เพราะว่าคนที่สอนไม่สามารถอธิบายได้พอไม่สามารถอธิบายได้ไอ้ภูมิความรู้ที่ได้มามันก็เหมือนกับพวกคนตาบอดคำช้างหรือไม่ก็คือว่าการที่เราได้ถุงถุงพลาสติกถุงหนึ่งภายในเนี่ยบรรจุ ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ แต่เราไม่รู้ว่าภาพจิ๊กซอว์เนี่ยเป็นภาพอะไร ไม่รู้ว่าช้างที่เราคำเนี่ยตัวเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละคนนี่เป็นคนตาบอดทั้งนั้นคนตาบอดที่จะคำหางช้างก็บอกว่าช้างมีลักษณะ ยาวเรียวคล้ายๆงูคนตาบอดที่ไปจำไปคำขาช้างก็บอกว่าช้างมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับเสาต้นเป็นต้นไม้ คนตาบอดไปคำหูก็บอกว่าหูช้างช้างมีลักษณะแบนๆใช่ไหมครับดังนั้นเพื่อนๆที่เคยศึกษาเคยเรียนรู้พระเครื่องมาก็จะอยู่ในวังวนของคนตาบอด แต่ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆวันนี้นั่นก็คือว่าทำไม เราจึงไม่สามารถจะคัดแยก พระวัดระฆังได้ด้วยตัวเอง อันนี้แหละคือประเด็นที่จะพูดถึงวันนี้พระวัดระฆังต้องมีสูตรเนื้อในการผลิตพระ สูตรเดียวกันเนื้อพระก็จะต้องเหมือนกันใช่ไหมดังนั้น นี่คือหลักที่ทำให้เราดูออกว่าพระชุดไหนชุดไหนที่เพื่อนๆมีหรือเพื่อนๆไปพบเจอเนี่ยเป็นพระ ที่สร้างจากสูตรการสร้างของวัดระฆังไหมอ่า จากนั้นพอเพื่อนๆดูออกแล้ว เพื่อนๆต้องบอกได้บอกได้ถึงอายุความเก่าว่าพระนั้นเนี่ยเป็นพระที่เก่าแท้แน่นอนหรือเป็นพระที่มีการพรางมีการตกแต่งนะเพื่อที่จะอำพรางความเป็นพระแท้ ที่เก่าได้อายุ ซึ่งการเป็นพระแท้ เพื่อนๆหลายคนเนี่ย ยังนิยามกันคนละคนละแบบคนละอย่างเลยเหมือนกับความรักคืออะไร ก็ฉะนั้นพระแท้คืออะไรใช่ไหมครับพระแท้ก็คือพระที่มีความเก่า ไอ้ความเก่านี่แหละหลายๆคนบอกว่าความเก่ามันทำ มันปลอมแปลงได้ อันนี้นี่ มันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนถ้าผมบอกว่าความเก่ามันปลอมแปลงไม่ได้ เพื่อนๆจะเชื่อไหม อ่ากับอีกบางคนเนี่ยที่เขาเคยขายพระได้ราคาหลายๆหลายๆสตังค์อะนะเขาบอกว่าพระปลอมไม่ได้ ของเก่าทำไม่ได้ เพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่าในวงการ ค้าของเก่าวงการศิลปะทั่วโลกเนี่ยเขาสามารถจะค้นหาความเก่าของภาพเขียนค้นหาความเก่าของงานกระเบื้องงานประติมากรรมอะไรได้ แต่ สำหรับประเทศไทยวงการพระเครื่อง เราต้องเชื่อคนคนที่ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ขยายบอกว่า เก๊ บอกว่าไม่เก่าบอกว่ามันปลอม แล้วเราก็จะเชื่อฝังหัวโดยที่เราไม่สามารถจะคิด วิเคราะห์ หาการเปรียบเทียบสิ่งนั้นๆได้ ว่าความเก่ามันเป็นอย่างไรว่าพระปลอมเนี่ยมันปลอมมาตั้งแต่เมื่อไหร่และวิธีกรรมวิธีเทคนิคการสร้างพระกระบวนการเนี่ยเขามีมาอย่างไงและการถอดพิมพ์ลักษณะของพิมพ์พระเป็นอย่างไร คือ พระเครื่องเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นซับซับสับเซตของการสร้างงานศิลปะ ใช่ไหมครับเพราะว่าการสร้างงานศิลปะเนี่ยเขามีการสร้างแม่พิมพ์นะมีช่างที่มาออกแบบใช่ไหมแล้วก็มีการสร้างพิมพ์ถอดพิมพ์แต่งพิมพ์อะไร แต่ในวงการพระเครื่องเราเชื่อคนขายพระว่าเป็นพระศาสดา ที่จะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทำให้เราไม่สามารถที่จะดูออกบอกได้และไม่สามารถที่จะอธิบายได้เลยว่าความแตกต่างระหว่างพระแท้เนี่ยกับพระเทียมเป็นยังไงเช่น ผมบอกคุณว่า นี่คือเจกัน เจกันแท้ๆเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดมีเจกันอีกประเภทหนึ่งที่มีหูนะ เพื่อนๆคิดว่าไอ้นั่นคือเจกันหรือเปล่า มันก็เป็นเจกันใช่ไหมครับแต่รูปแบบของเจกันมันมันต่างกันแต่ ในวงการพระเครื่องเนี่ยถ้ามีคนคนหนึ่งที่ว่ามีประสบการณ์เป็นกรรมการตรวจสอบพระหรือว่าเป็นพ่อค้าขายพระที่โอ้โหได้รับการยกย่องว่าเป็นปรมาจารย์เป็นเซียนบอกว่า นี่ไม่ใช่แจกัน ทุกคนก็บอกเอ้ยไม่ใช่แจกันไม่ใช่แจกัน ใช่ไหมมันเป็นอะไรที่เออ เรื่องอย่างนี้ยังมีอยู่ในในโลกยุคปัจจุบันก็คือว่า คนที่ หลง หลงเชื่อกับกับ สิ่งผิดๆเนี่ยมันเลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นที่จะเรียนรู้เริ่มต้นที่จะศึกษา ก็อย่างที่บอกอ่ะ มีเงินเท่าไหร่มันก็ไม่พอใช่ไหมเพราะว่าคุณไปซื้ออะไรที่มันไม่ใช่และที่สำคัญก็คือว่า ทำไมพระเครื่องถึงได้ สูงค่ามีมูลค่าราคาแพง ใช่ไหมทั้งทั้งที่ว่า เออ มันก้อนเล็กนิดเดียวใช่ไหมองค์เล็กนิดเดียว ทำไมอ่ะ ใช่ไหมต้นทุนการสร้างอ่ะอย่างอย่างพระผงเนี่ยต้นทุนการสร้างก็ เอาเอาปัจจุบันนะไม่เกินสามบาท ใช่ไหมแต่ทำไมเวลาเราไปเช่าตามวัดตามอะไรเนี่ย เราเช่าองค์ละร้อยนะเราเช่าองค์ละสามร้อยห้าร้อย อืมอันนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราศรัทธาเราเชื่อมั่นใช่ไหมแล้วเราคิดว่าเราทำบุญแต่พอไปเจอว่าพระเก่า องค์สองพันห้าพัน เออทำไมเราถึงจ่ายเงินซื้อ เคยถามตัวเองไหมเราจ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรอันนี้ละไว้นะเพื่อนๆเอาไปเป็นการบ้าน และทีนี้ พอเพื่อนๆได้พระมา เพื่อนๆก็นั่งดูนั่งส่อง แล้วก็เปิดหนังสือเอาตำรามาสักเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมเปิดดูว่าเอ๊ะมันเหมือนไม่เหมือนยังไงเซียนเขาบอกว่ามันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้พอเพื่อนๆไปส่องดูเออเอ้ยตำหนิตรงนี้ไม่มี เอ๊ะไม่เหมือนเออเฮ้ยทำไมทำไมไม่เหมือนของเซียนที่เขามาแสดงโอ้แสดงว่าพระของเพื่อนๆเก๊เหรออ่า อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือว่าเพื่อนๆหลงอยู่ไงหลงอยู่กับ คำลวงหลงอยู่กับภาพที่เขาบอกเขาเขาครอบอยู่ในหัวของเพื่อนๆเพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเราเรียนรู้ใช่ไหมจากการดูภาพดูหนังสือแล้วก็คำพูดของคนขายพระบอกอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เพื่อนๆไม่เคยเห็นของจริง ผมบอกเพื่อนๆว่า ถ้าจะเอาพระสมเด็จให้ได้ศึกษาพระสมเด็จให้ได้เพื่อนๆก็ไปหาพระสมเด็จที่เพื่อนๆรู้ รู้อะไร รู้วาระการสร้าง อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีมรณภาพสองสี่หนึ่งห้าแล้วก็สมเด็จพระพุทธบาทปีรันนะจากสมเด็จพระพุทธบาทปีรันมาสมเด็จเจริญใช่ไหมสมเด็จโกษาใช่ไหมโกษาหรือเปล่าที่เจ้าอาวาสถัดมาจากสมเด็จปีรันใช่ไหมแล้วถึงมาหลวงปู่นาคในช่วง สามอายุคนใช่ไหมสามอายุคนสมเด็จหลวงปู่นาคจะเป็นพระสมเด็จที่เพื่อนๆใช้ดู ของจริงนะของจริงต้นแบบได้เลยว่าเนื้อหาของพระวัดระฆังเป็นอย่างไรเมื่อเพื่อนๆมีสมเด็จของหลวงปู่นาคเนี่ยเป็นต้นแบบแล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้วาง วาง แนวทางในการเรียนรู้ต่อไปว่าเนื้อหาของพระวัดระฆังเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ แต่อะไรอีกรู้ป่ะแต่ประเด็นที่เราหลงทางก็คือว่าคนขายพระได้เขียนหนังสือเพื่อที่จะดัก ดักทางดักความรู้ความเข้าใจของเราไว้ว่า สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างพระหลายเนื้อ หลายเนื้อ มีหลายเนื้อ แต่มีกี่พิมพ์ไม่มีใครบอก ใช่ไหม อ่า มีหลายเนื้อไอ้คำว่าหลายเนื้อเนี่ยมันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะ เข้าใจได้ว่าเนื้อถูกพิมพ์ใช่ เป็นอย่างไร เนื้อถูกเนื้อแบบไหนล่ะคือเนื้อพระที่เพื่อนๆจะใช้ในการกำหนด เพื่อที่จะเรียนรู้ เนื้อแบบไหน ใช่ไหมเพราะคนคนขายพระเนี่ย เขาเขา เขาล็อบบี้หมดแล้วอะ ใช่ไหม เออ พระปลอมก็ทะลักออกมาทะลักออกมาเนื้อแบบนี้ก็พระวัดระฆังเนื้อแบบนี้ก็สมเด็จโตเนื้อแบบนี้เนื้อแบบนี้เนื้อแบบนี้คุณไปดูพระที่ วงการน่ะเขายกย่องว่าเป็นองค์ครูจุกรูเนี่ย ไปดูดิว่าองค์ไหนที่ที่เป็นเนื้อถูกนะ นะแล้วหาองค์อื่นมาเทียบดูว่าเนื้อเขาเหมือนกันหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเนื้อถูกเนี่ย มันไม่มีจริง ใช่ไหมเพราะ เนื้อพระองค์ครูองค์ดังๆเนี่ย แต่ละองค์เนื้อไม่เหมือนกันเลย ใช่ไหมดังนั้นถ้าเป็นเช่นนี้แล้วมันย่อมมีพระเก๊ใช่ไหมพระปลอมแต่ ถ้าเพื่อนมีสมเด็จหลวงปู่นาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหลังตราแผ่นดินนะครับที่เรารู้แน่ชัดว่ามีวาระการสร้างการปลุกเสกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งมาถึงปัจจุบันเนี่ย สองสี่เก้าห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็รวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี ก็ เป็นตัวตั้งแหละ นี่แหละคือมาตรฐานที่เพื่อนๆจะใช้เริ่มต้นเรียนรู้พระเครื่องอย่างแท้จริง เพื่อนๆจะได้ดูเนื้อพระหลวงปู่นาคอย่างแท้จริงว่าเนื้อผง พระเนื้อผงนะครับต้องเข้าใจว่าพระวัดระฆังคือพระเนื้อผงแล้วที่เราเห็นเป็นพระเนื้อปูนปัตเตอร์ พระเนื้ออะไรต่อมีอะไรเออ เนี่ยนี่นี่นี่คืออีกสิ่งหนึ่งนี่เพื่อนๆยังไม่สามารถจะหนี หนีความเชื่อที่มันฝังไว้ นะเริ่มต้นใหม่ไม่สายเกินไปเอาสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังสองสี่เก้าห้าเป็นตัวตั้งแล้วดูเนื้อว่าเนื้อผงเป็นอย่างไรนะครับพระอายุเจ็ดสิบปี ถูกกว่าสมเด็จวัดระฆังร้อยปีหรือว่าบางขุนพรหมศูนย์เก้า เยอะเลยใช่ไหมถ้าเพื่อนๆนะต้องการที่จะเรียนรู้จริงๆแต่ไม่มี ก็ต้อง ค้นค้นหาวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานเพื่อเรียนรู้นี่แหละนะครับทีนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของคุณค่าหรือมูลค่าเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสามารถจะดูออกบอกได้อธิบายเป็นเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาพระในราคาที่ ย่อมเยาใช่ไหมส่วนพุทธคุณจะมีหรือไม่นั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าพระเก่ามีพุทธคุณ แต่พุทธคุณของพระเครื่องวัตถุมงคลแต่ละชนิดนี้ย่อมไม่เหมือนกัน ใช่ไหมบางคนบอกว่าโอ้ยนี่แหละพระพุทธคุณ ครอบจักรวาลทั้งเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี โดยส่วนตัวนะ ผมไม่เชื่อว่ามันจะมียาผีบอกที่สามารถจะคุ้มครองป้องกันได้แคล้วได้ครบ ครอบจักรวาลอย่างนั้นใช่ไหม อ่านี่โดยส่วนตัวของผมนะแต่ในการแขวนแขวนคอแขวนพระขึ้นคอเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้อง ต้องรู้ว่าเพื่อนๆอยากจะได้อะไรอยากจะมีอะไรแล้วเวลาที่จะอาราธนาขึ้นคอ มันก็ต้อง มีคาถาเพราะสิ่งที่จะใช้กำกับกับวัตถุมงคลมันก็เหมือนมีกุญแจกับมีลูกกุญแจ ใช่ไหมมันเหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่ต้องชาร์จไฟชาร์จแบตเพื่อนๆต้องมีคาถากำกับ ที่จะให้ใช้งานได้ก็เช่นเดียวกันกับพระเครื่อง โอกาสที่พระเครื่องจะมีพุทธคุณคุ้มครองได้เนี่ยหนึ่งเริ่มมาจากความเชื่อมั่นศรัทธาของตัวผู้ใช้ผู้แขวน คุณต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาเป็นหลัก อ่าบางคนนี่อ๋อ ก็แค่อยากจะมีอยากจะเอาไว้อวดก็เช่าเช่ามาแล้วก็วางเอาไว้เอาไป บนโต๊ะบนหิ้งพระหรือไม่ก็ไปเก็บไว้ในเซฟในธนาคาร แล้ว พุทธคุณที่ไหนก็จะมาคุ้มครองป้องกันจะมาช่วยส่งเสริมชีวิตคุณให้มันดีขึ้นได้ ใช่ไหมครับคุณไม่เคยอาราธนาใช้ไม่เช็คติดตัวใช่ไหมเออแล้ว นี่แหละคือความ ความที่เราเนี่ย ไม่ได้ศึกษาให้ลึกซึ้ง ถึงแนวทางนะในทางปฏิบัติในการเรียนรู้ในการใช้งานเพราะของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งโทษมีทั้ง มีทั้งคุณและโทษใช่ไหมมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์ถ้าการที่คุณเอาพระนะพระเครื่องที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะราคาแพงพุทธคุณสูงแค่ไหนเนี่ยแต่ไม่ได้ใช้ติดตัวเอาไปแขวนไว้บนหิ้งพระนะเอาไปไว้ในเซฟในธนาคารเนี่ยแล้วคุณคิดว่าจะมีพุทธคุณไหนมาคุ้มครองชีวิตคุณใช่ไหมการที่ รถประสบอุบัติเหตุนะแล้ว แคล้วคลาดปลอดภัยไม่เป็นอะไรเนี่ย คุณคิดว่า มีพระแขวนองค์หนึ่งแล้วมันแคล้วคลาดปลอดภัยกับการที่ว่าคุณซื้อประกันสิบล้านบาทแล้วคุณจะต้องไปนอนรักษาตัวนอนเป็นผักในโรงพยาบาลเนี่ย อะไร ที่มันดีกว่า ใช่ไหมเออพุทธคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เมื่อเกิดเหตุร้ายแล้วมันสามารถจะปัดเป่าปกป้องคุ้มครองได้ ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่คุณคิดว่ามองเห็นเห็นชัดๆก็คือว่าซื้อทุนประกัน ซื้อประกันรถยนต์ แต่พอเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นมา มันก็แค่ ทำให้คุณ ลดความสูญเสีย <laughs> ใช่ไหมแค่ลดความสูญเสีย มูลค่าทางทางเศรษฐกิจเท่านั้นเองอืมอืมอืมนะแต่แต่ว่ามันไม่สามารถจะปกป้องคุ้มครองทำให้ชีวิตคุณรอดพ้นจาก วิบากกรรมใช่ไหมอันนี้คือคือในแง่ในแง่ที่ผมบอกว่า เราศึกษาพระเครื่อง ศึกษาวัตถุมงคลเล่นของเก่าเล่นของที่มีพุทธคุณนะครับ คือเดิมทีผมก็ไม่เชื่อเพราะผมไม่คิดว่าพุทธคุณมันมีแต่เมื่อประสบพบเจอได้ด้วยตัวเองจึงทำให้ผม เชื่อและศรัทธา ก็เท่านั้นเองนะฮะ ศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้น ต้องเลือกที่จะแยกแยะ ของแท้เก่า กับของเก๊เลียนแบบ นะครับ อ้ออย่าลืมหนังสือ สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจจะศึกษาพระ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเล่มนี้ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทมีส่งค่าส่งห้าสิบบาทติดต่อที่ Facebook ของคุณอาทิตย์นะครับนี่นะครับกลุ่มรวมใจนะอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปดูไปศึกษาเพราะว่าจะมีเนื้อเนี่ยจะมีภาพของพระให้เพื่อนๆได้ดูแล้วพอเอาไปดูแล้วไปศึกษาผมเชื่อว่าพระพวกนี้เนี่ยที่นำมาลงในเนี่ย เพื่อนๆยังพอจะหาได้นะตามท้องตลาดใช่ไหมอ่าราคาสนนราคาก็ไม่แพงขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเจอที่ไหนยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาจริงๆแล้วนะครับสวัสดีครับ